สวัสดีครับ Freedom gun thailand Channel ครับ ก็คลิปนี้สำหรับอ่าสำหรับคนที่ติดตามผมใหม่ๆนะครับ แล้วก็มีคำถามในคลิปที่แล้วด้วยว่า ปืนผมเนี่ย มันยี่ห้ออะไร คือทำไมมัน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 หน้าตามันแปลกๆ มองไม่ออกนะครับ ทุกครั้งนะครับ ขออนุญาตเคลียร์ปืนก่อนนะครับ ทุกครั้งนะครับ ตรวจสอบความปลอดภัยนะครับ ไม่มีลูกอยู่ในรังเพลิงนะครับ ลั่นไกไปในทิศทางที่ปลอดภัยครับ ตัวนี้คือ sig p365 นะครับ Sig Sauer p สามหกห้า นะครับ จะเห็นโลโก้อยู่เห็นไหม เนี่ยนะครับ เห็นโลโก้อยู่ sig p สามหกห้า นะครับ ตัวนี้เนี่ย มันถ้าเดิมๆมันจะเป็นแบบคลิปอ่าเก่าๆผมจะมีย้อนหลังไปนะครับ ประมาณเกือบเกือบ เกือบเกือบปีละที่ไม่ประมาณครึ่งปีที่ที่ผมทำคลิปไปนะครับ ตอนรับตัวนี้มาใหม่ๆ ก็เดี๋ยววันนี้เรามาพูดกันเรื่องเรื่อง sig p365 อีกครั้งนะครับสำหรับสำหรับคนที่ที่เพิ่งติดตามผมใหม่ๆ แล้วก็ยังไม่รู้ว่าอะไร ก็บอกเนี้ย เป็น Sig Sauer p365 นะครับ สวัสดิการสตช.ก็คือสำนักงานตำรวจแห่งชาตินะครับ ราคาสวัสดิการอยู่ที่ สองหมื่นหกพันแปดร้อยแปดสิบ บาทนะครับ ถ้าใครสนใจ ก็สามารถ สามารถซื้อสวัสดิการได้สำหรับผู้ที่มีสิทธิ์เข้าร่วมโครงการนะครับ ก็เข้าไปดูในเว็บไซต์ Sig Sauer เลยได้นะครับ แล้วก็ ตอนนี้จำนวนปืนเหลือไม่มากแล้วนะครับ เหลือเท่าเท่านี้ เนี่ยนะครับ ทั้งราคาสดราคาผ่อนนะครับ ผ่อนได้หกเดือนโดยที่ไม่เสียดอกเบี้ยนะครับ ก็ ผ่อนหมดรับปืนนะครับ แล้วก็ ไปขอใบปสามระบุสตชสองห้าหกสามทับ ทับสอง หรือยังไงเนี่ยผมไม่แน่ใจ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวถ้าถ้าผิดพลาดยังไงเดี๋ยวผมแก้ไขอีกทีนะครับน่าจะสองห้าหกสามทับสอง หรือเอ๊ะทับหนึ่งดิ ทับหนึ่งทับสองไม่แน่ใจผมไม่แน่ใจจำไม่ได้แล้วก็เดี๋ยวเดี๋ยวไปดูในในในเว็บเอาละกันนะครับว่าว่าใบเข้าร่วมโครงการต้องระบุอะไรยังไงนะครับก็สำหรับผู้เข้าร่วมโครงการเช็คได้เลยในในเว็บ Sig Sauer นะครับตามอ่าตามที่ผมแคปไว้ตรงนี้เลย โอเคกระบอกนี้เดิมๆไม่ใช่อย่างนี้นะครับหลายๆคนก็เลยจะดูไม่ออกว่าว่ามันคือปืนอะไรนะครับแล้วก็ ผมทำอะไรไปบ้างก็คือ โอ้โห กระบอกนี้ทำเยอะ ด้ามตัวเนี้ยผมเปลี่ยนเป็น Wilson Combat Size เอ็กซ์ แอล นะครับ ซึ่งซึ่งของเดิมมันจะมันจะด้ามมันจะสั้นๆ พอใส่แม็กแล้วเนี่ยมันจะต่อส้นออกมาเป็น สิบสอง นัดนะครับ ก็ตัวนี้ magazine บรรจุ สิบสอง นัดนะ ที่เขาให้มาเดิมๆ สิบสอง นัดเดิมๆ อ่า สองแม็กเขาจะให้มา สอง แม็กนะครับ พร้อมพร้อมกับกล่อง อ่า มีคนรีวิวไว้เยอะแล้วล่ะ อันนี้ผมเพิ่มเติมเฉยๆ เอาคร่าวๆแล้วกันนะครับ อ่า ผม ขัดสไลด์ คือเดิมๆมันจะเป็นสีดำแบบนี้นะครับ ผมขัดสไลด์ ผมชอบความที่มันเป็น <laughs> unique อะนะครับ และอีกอย่างหนึ่งอะมันเริ่มถลอกแล้ว ก็เลยคือใช้บ่อยใช้ทุกวัน มันเริ่มถลอกแล้ว ก็เลยก็เลยขัดสไลด์ให้มันเป็น two-tone แบบนี้นะครับ ก็ใครสนใจ เอาไปทำ ตามผมได้นะครับ ดูแบบดูอะไรทำตามผมได้ คลิปมีลงไว้ละนะครับ ว่าว่าขัดเงาสไลด์ยังไงนะครับ ตัวนี้เปลี่ยน ด้ามเปลี่ยนเฟรมเป็น Wilson Combat เอ็กซ์ แอล นะครับ จับถนัดมือขึ้นมาก โดยที่ไม่ต้องใส่แม็ก มันก็เต็มนิ้วแล้วนะครับ แล้วก็ โค้ง Beaver Tail ลักษณะคล้ายๆคล้ายๆทรงพวก หนึ่งเก้าหนึ่งหนึ่ง ซึ่งซึ่งมันจะ grip ปืนได้ได้สูงขึ้น แล้วก็กระชับขึ้นควบคุมแรง recoil ได้ดีขึ้นนะครับ สอง ไกแต่งของ SIG นะครับ เป็นไกแต่งของ Sig Sauer นี่แหละ เป็นไกตรงนะครับ ไกแต่ง เปลี่ยนสปริงลดน้ำหนักข้างในทั้งหมดนะครับ สี่ ชิ้นของ Armory ครับ แล้วก็ปุ่มปลดแม็กของ Striky นะครับ ซึ่งเดิมๆมาไม่ได้เป็นอย่างนี้นะครับ เดิมๆมามันจะเป็นสีดำหมดเลยของ Striky เพื่อ เพื่อสำหรับ ปลดแม็กได้เร็วขึ้น เนี่ยนะครับ ปลดแม็กได้เร็วขึ้นนะครับ แต่แต่ไม่ใช่ว่ากำลังกำลังยิงยิงอยู่แล้ว แล้วมือมันไปโดนหลุดนะ ระยะองศาของเขาเนี่ยเขาทำเอาไว้สำหรับที่ว่านิ้วโป้งอ่ะเนี่ยเนี่ยผมกำอย่างเงี้ยเนี่ยมันไม่มีแรงที่ที่จะกดปุ่มปลดแม็กลงนะครับ มันไม่มีแรงหรอกต้องต้องเอียงมานิดนึง แล้วก็ปลดกดปุ่มปลดแม็กลงได้นะครับ เพื่อที่ว่าจะให้ จะให้มันสูงขึ้นเพื่อกด ปุ่มปลดแม็กเปลี่ยนแม็กได้เร็วขึ้นเนี่ยนะครับสำหรับ สำหรับปุ่มปลดแม็กแต่งนะครับ magazine ของอ่าผมได้ของอิตาลีมา สิบสอง นัดนะครับ ก็เป็น Made in Italy ตัวนี้ผมรมดำใหม่ เป็นรมดำร้อนนะครับ เพราะว่าลองรมดำเย็นแล้วมันไม่ค่อยจะทนเท่าไหร่ ก็อันนี้เป็นรมดำร้อนก็อุ้ยนานแล้วนะ แล้วก็ใช้ติดกับปืนมานานมากแล้ว ก็ไม่มีปัญหาอะไร สไลด์เป็นสแตนเลสนะครับ ศูนย์ศูนย์เขาให้เป็น night sight มา อ่า night sight ก็คือเป็นให้เป็นเรืองแสงมานะครับ ไม่รู้จะมองเห็นหรือเปล่า เนี่ยนะครับ เนี่ยนะ เป็นศูนย์เรืองแสงมาทั้งหน้าหลังนะครับ คือทำไมผมถึงเลือก SIG ผมบอกเลยว่าผมผมไม่ชอบอีกแบรนด์หนึ่งที่ที่ยี่ห้อตัว G อ่ะที่ผมพูดไปแล้วนะครับทำไมถึงไม่ชอบมันมีคอมเมนต์มาเหมือนกันว่าทำไมถึงไม่ชอบแบรนด์นั้น เอ่อผมไม่ชอบโดยการส่วนตัว ส่วนตัวลึกๆคือผมไม่ชอบตั้งแต่ชื่อแล้วก็แล้วก็อีกอย่างด้วยความ ความโหล ด้วยความโหลแล้วก็ ผมดูแล้วถ้าเปรียบเปรียบเทียบกันจริงๆเอาแบบไม่อวยนะ แล้วก็ผมก็ถามน้องคนหนึ่งที่ ที่มีทั้งสามหกห้าแล้วก็มีทั้งก๊อก สี่สิบสาม นะครับ เขาบอกเลยเขาบอกว่าถ้าให้เลือกได้กระบอกเดียวเขาเลือกซิก หนึ่งศูนย์ให้มาเป็น night sight นะครับแล้วก็ สไลด์สแตนเลส จับถือไม่กองแก๊ง เนี่ยนะครับความแน่นความอะไรมัน มันแน่นกว่ากันเยอะเขาพูดแบบนั้นนะ แล้วก็เท่าที่ผมจับแล้วเนี่ยผมก็ว่ามันแน่นกว่า แล้ว ถ้าเอาเปรียบเทียบกันเดิมๆระบบการลั่นไกผมว่าซิกคมกว่า เนี่ยนะครับ ผมว่าซิกคมกว่า แล้วก็ตัวเนี้ยผมปัดมันชุดลั่นไก แล้วก็เปลี่ยนสปริง ลดน้ำหนักทั้งหมดนะครับนอกนั้นก็ ก็ยังไม่มีอะไรเพิ่มเติม ซอง ใช้ของ การแบงคอกนะครับบุหนังเพราะฉะนั้นเนี่ย อันนี้ใช้ทุกวันนะตั้งแต่รีวิวไปพี่น้องเราไปดูว่า ว่าที่ผมคลิปที่ผมรีวิวไปไปคลิปแรกอ่ะ อุ้ยนานมากแล้วนะก็ก็ยังปกติมีมีมีตรงเนี้ยสักหลาดตรงเนี้ยไอ้ไม่ใช่สักหลาดมีหนังตรงเนี้ยมันจะจะปิ้นออกมานิดนึง นะครับนอกนั้นก็ปกติไม่มีอะไรแล้วก็บุหนังและแน่นอนไม่ถลอกนะครับสำหรับกันแบงคอกสำหรับซองปืนอ่า ไคเด็กนะครับตอนนี้ใช้เป็นไคเด็กละตอนแรกผมบอกว่าเออผมไม่เคยใช้ก็เราก็ไม่รู้ว่ามันเป็นยังไงนะครับแต่พอใช้แล้วก็ก็ก็โอเคแหละนะครับ ความแม่นยำ ตัวนี้ผมถือว่าใช้ได้เลยนะแล้วก็ผมเห็นเห็นคนเขาบางคนเขาโพสต์ในเฟซเขาบอกว่า เขาไปยิง ถ้าใครยิงสามหกห้าได้ ได้แม่นอ่ะถือว่าเก่งเขาพูดแบบนั้น เอ่อซึ่งมันขัดกับกับกับพี่น้องเราที่ที่ที่เป็น ที่เป็นพี่น้องผมที่ที่ติดตามผมใน YouTube เนี่ยนะครับหลายๆคนก็คอมเมนต์มาบอกว่าเขาก็ยิงแม่นนะ ผมก็ไม่รู้ว่าว่าว่าเขาเขายังไงถึงถึงเขายิงสามหกห้าไม่แม่น คือ subcompact อะ เป็นปืนพกซ่อน ผมเลือกตัวนี้เพราะว่าส่วนใหญ่ผมจะนอกเครื่องแบบ นะครับนอกเครื่องแบบแล้วก็ ค่อนข้างไปทางงานสายสืบซะมากกว่า แล้วก็จะจะไม่ได้พกพกนอกซะส่วนใหญ่ เพราะฉะนั้นเนี่ย ผมก็เลยเลือกเป็นตัวนี้ ซึ่ง ลำกล้อง สามจุดหนึ่ง นิ้วเนี่ยนะครับ ลำกล้อง สามจุดหนึ่ง นิ้วผมถอดให้ดู ถอดง่ายนะไม่ยาก แต่ว่าก๊อกง่ายกว่า เนี่ยนะครับ ลำสปริง recoil สองชั้นนะครับ ระบบเข็มพุ่งมีสมอล็อกเข็มแทงชนวน สามร้อยหกสิบวันห้าวันขึ้นขึ้นไว้ไม่มีทางลั่นแน่ๆนะครับ ไม่มีทางลั่นแน่นอน อ่ะเนี่ยสมอล็อกเข็ม เข็มแทงชนวนอยู่ด้านหลังสมอล็อกนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยไม่เหนียวไกไม่มีทางลั่นนะครับ ลำกล้อง สามจุดหนึ่ง นิ้ว เนี่ยนะ ผมคิดว่า <coughs> ตัวนี้นะ อ่ะแล้วข้อดีของมันก็คือ เอฟ ซี ยู สามารถดึงออกได้เลยนะครับ ดึงออกเปลี่ยน frame ได้เลย เราอยากได้ frame ยี่ห้ออะไรอ่ะ Striky นู่นนี่นั่นอะไรเงี้ย Wilson Combat จะเป็น เอ็กซ์ แอล หรือจะเป็นอ่า X Macro อะไรก็แล้วแต่ คือคือมันดึง เอฟ ซี ยู แล้วเปลี่ยนได้เลยพี่น้อง แล้วถ้าเกิดถ้าอยากได้ลำกล้องยาว อยากได้สไลด์ยาวขึ้น ก็ซื้อลำกล้องซื้อสไลด์มาเปลี่ยนได้นะครับ เปลี่ยนได้เลยอ่ามันสามารถ คือมันเปลี่ยนได้หมดอ่ะ มันเป็น modular เนี่ยความดีของมันคือมันเป็น modular มันเปลี่ยนง่ายกว่าก๊อกนะครับ อันนี้ที่ผมชอบนะ แล้วก็ตามสเปคมันชุด เอฟ ซี ยู เป็นสแตนเลสนะ โอเคสแตนเลสอ่ะมัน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 ดีอยู่แล้ว เพราะว่ายังไงมันก็ มันก็ไม่ขึ้นสนิมอะพี่น้อง เพราะว่าผมก็ไม่ขึ้นจริงๆเนี่ยใช้มาตั้งนานแล้วมันก็ไม่ขึ้นสนิมจริงๆจะว่าเออรักษาดีหรืออะไรยังไงก็ก็ไม่รู้แต่มันก็ไม่ขึ้นนะครับ เอ่อเล็กพกซ่อนสะดวกง่าย ต่อการใช้งาน สมอล็อกเข็มแทงชนวน ศูนย์ night sight หน้าหลัง นะครับ มี safe ห้ามไกสำหรับเวลา เวลาขึ้นลำแล้วจะ safe ได้นะครับ ก็จะเหนี่ยวไกไม่ได้ แต่ถ้าปลด safe ลง ปลด safe ลงเหนี่ยวไกได้ แล้วถ้ายังไม่ขึ้นลำ เราจะขึ้น safe ไม่ได้ อันนี้คือวิธีเช็คง่ายๆเลยว่าว่าเราขึ้นลำไว้หรือยังนะครับ อ่ะโอเค คลิปนี้เอาประมาณนี้แล้วกันอ่าผมมาแจ้งข่าวด้วยว่าช่องเราตอนนี้น้ำมัน น้ำมันบำรุงรักษาปืนนะครับของ แมมบ้าเข้าแล้วนะครับผมแฮชแท็กไว้เลยแล้วกัน ก็เดี๋ยวของมาส่งผมถึงน่าจะพรุ่งนี้ แล้วก็เดี๋ยวถ้าสะดวกอะไรยังไง ผมจะจะจะรีวิวทันทีเลยแล้วก็เดี๋ยวลงคลิปไว้แล้วก็ตอนนี้คุยกับแมมบ้าว่า ทางเรา เป็นตัวแทนด้วยนะครับก็คือเป็นตัวแทนขายน้ำมันแมมบ้าได้ นะครับก็ประมาณนี้เลยแล้วกันก็มาติดแฮชแท็กสปอนเซอร์ใหม่ของเราด้วยนะครับแล้วก็เผื่อถ้าใครสนใจผลิตภัณฑ์น้ำยาล้างปืนแมมบ้าพร้อมราคาพร้อมอะไรในคลิปหน้าเดี๋ยวเรามีรีวิวกันนะครับแล้วต่อต่อไปเดี๋ยวจะมีการจัดศูนย์ กันให้ดูว่าว่าวิธีการจัดศูนย์ทำยังไงนะครับก็โอเคคลิปนี้ประมาณนี้เดี๋ยวมันก็จะยาวไปอีกเดี๋ยวพี่น้องเราก็จะบางคนก็จะบ่นว่าโอ๊ยมันยาวเกินไปแล้วไม่ได้ดูแล้วอะไรอย่างเงี้ย ก็ อันนี้มาบอกข่าวสำหรับสำหรับ พี่น้องเราที่เพิ่งติดตามใหม่ๆนะครับที่ถามกันมาว่าตัวนี้คือรุ่นอะไรก็ดูใน ในคลิปเก่าๆได้ว่าย้อนไปไม่เยอะหรอกครับเพราะว่าคลิปผมยังทำไม่ได้เยอะมาก ย้อนไปดูคลิปเก่าๆว่าเดิมๆของผมเป็นแบบนั้นนะครับโครงการสตช นะครับโอเคขอบคุณมากๆครับจาก Freedom gun thailand Channel ครับ